ชีวิตดีมากเลยนะครับทำของส่งออกต่างประเทศได้ตอนนั้นอะ
ตอนนั้นย่ามีตังค์ใช่ไหม
ครับ
ตอนหลังมาลุงเขาไม่ค่อยสบายอ่ะต้องหาหมอ เมื่อก่อนมีรถมีบ้านที่เชียงใหม่ก็ต้องขายขายรักษาเขา
ขายหมดเลย
คิดว่าเราเราหามาด้วยกัน แล้วก็มาช่วยกันทำจนมีอ่ะย่าต้องรักษาเขาให้หายแต่มันไม่หายอะค่ะ เสียชีวิตลงมันสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไร ตอนนี้ย่าเช่าบ้านเขาอยู่ค่ะ เช่าเดือนละสามพัน
คุณย่าเนี่ยเป็นคนเจียงใหม่แม่นก็ครับ
ครับคนสันกำแพงเจ้า
สันกำแพงผมอยู่หางดงนะครับ
อ๋อ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน <laughs> แล้วย่ามาอยู่กรุงเทพนี่เมินแล้วยังครับ
สองเก้าแล้วครับ
ปีสองเก้าตามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีแล้วเนาะ
ค่ะ จะซื้อไม้ที่ท่าเรือคลองเตยมา ไม้ลังนอก
ไม้ลัง คือตุ๊กตาตัวเนี้ยมาจากไม้อันนี้
ลูกชายเขาจะกึงอยู่ที่บ้าน เวลาย่าออกมาขายย่าก็จะจิ้มตาเขียนปากอะไรให้หมด แล้วก็มานั่งติดแข้งติดขาที่นี่ค่ะ
ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เราอยู่กันตรงที่ปากทางเข้าแฮปปี้แลนด์
ค่ะ
แต่มุมเนี่ยเป็นมุมที่อับสายตาเลยนะครับถ้าไม่เดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยทำไมถึงมานั่งขายตรงนี้ครับ
ถ้าตรงนี้มันมันจะนั่งติดนั่งทำได้ครับ แล้วก็มาเช้าได้
แล้วคุณย่ามาขายกี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับวันหนึ่ง
แปดเก้าโมงก็ขายได้ ถึงเย็นก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็กลับ มันก็ได้อยู่นะ สามสี่ร้อยก็ได้อยู่
หักทุนแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ
มันคือมันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ พอย่าขายได้ย่าก็ต้องซื้อกับข้าวกับปลาไปบ้านใช่ไหมไปกิน แล้วพรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งมันมันไม่พอ
สู้ค่อนข้างเยอะเลยครับค่าใช้จ่ายที่บ้านน่ะแกจะเป็นคนคนจัดการทั้งหมดทั้งค่าน้ำค่าไฟคือค่าใช้จ่ายทุกอย่างอ่ะ
แกทำได้อย่างเรายังทำไม่ได้เลยสวยนะปานีตงานประเภทนี้เนาะถ้าไม่รักจริงเนี่ยจะทำไม่ได้
คุณย่าเนี่ยรักอาชีพนี้มากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับรักมากครับ มันเหมือนอยู่ในสายเลือดของย่า นอนมันก็ต้องนึกว่า เออ วันนี้จะทำตัวอะไรขายดี มันรักมากอะลูก
คือในชีวิตเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องตุ๊กตาไม้ลังพวกนี้เลย
กว่า ครับแล้วก็หลานอีกคนหลานก็เรียน
ครับ
หลานย่าทุกวันนี้เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ ส่งตัวเองเรียน ทุกวันย่าก็สู้ให้หลานเรียนหนังสือจบ ให้ดูย่าเป็นตัวอย่างว่าย่ายังสู้หนูก็ต้องสู้
ถือว่าแกก็สู้สุดๆอะแกขยันมากๆอะแล้วก็เวลาแกหายไปวันสองวันใช่ไหมพี่ก็บอกว่ายายหายไปไหนมายายปวดหลังยายไม่สบาย
ก็เห็นคนแก่นะคะ สู้ค่ะ แล้วก็ของที่แกทำมันน่ารักด้วย ก็เลยอยากอุดหนุนค่ะ
ที่ย่าพูดอะไรไปน้ำตามันก็ไหลนึกถึงว่าตอนนี้เรามี แต่สุดท้ายไม่มีอะไรเลยเราเคยมีเคยไปไหนก็อยากได้ไปใช่ไหมแต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ คุณย่าครับ เงินทองมันวันนี้มันอาจจะหมดไป แต่ว่าสิ่งที่ยังติดตัวอยู่กับคุณย่าตลอดนั่นก็คืออาชีพทำตุ๊กตาไม้ลังของคุณย่าที่คุณย่ารัก
ย่าจะไม่ถอยย่าจะสู้ย่ารักตุ๊กตาของย่ามากครับ
ครับผม
เพราะมันสร้างมากับมือกับสามีของย่า
มันคืออาชีพที่เกิดมากับคุณย่าจริงๆ
ค่ะ
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง